อ่าสดๆครับ เพลงเอาสไตล์มาริฮอนน่า นี่วะ ทะเล เกี่ยวกับทะเล คิดเรื่องราวทะเล ทะเลสายลม ทะเลกว้างกว้าง กับสายลมที่พัดพา คายกลิ่นความอายออกมา เป็นหมอกควัน และดมความชุ่มชื่นในใจ น้องโลมา ไม่ได้เจอกันนาน ฝันเพ้อละเมอถึงเธอ บอกออกไป ว่าคิดถึง เพลงนี้สไตล์พงศิษฐ์ ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ เก็บคำว่ารัก ออกไป จากหัวใจ บอกออกไป โอ้โอ้ บอกออกไป เก็บคำว่ารัก ที่มี ที่ได้รวบรวมออกมา อันนี้หันมาสตริงครับ เกี่ยวกับ คนหนึ่งอยู่ไกล คนหนึ่งคิดถึงคนหนึ่ง เรื่องราวนี้ไม่เล่า <coughs> เรื่องราวเราจาก จากบ้านนอกมา มาทำงานในเมืองกรุง